Oh my god!
Wow.
3, 2, 1.
เป็นยังไงกันบ้างครับ เข้ามาดูสีใกล้ๆ เห็นรายละเอียดสีแล้ว โอ้โห สวยตาแตกเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้มิสเตอร์โนบอดี้เอาไปพ่นให้ชมว่ามันพ่นง่ายขนาดไหน เชิญครับมิสเตอร์โนบอดี้ครับผม มิสเตอร์โนบอดี้ครับ เชิญครับ ไปครับไปพ่นให้ชมหน่อยครับผม เฮ้ย หน้ากากไปไหนอะ
หน้ากากผมหายครับไม่รู้ว่าหายไปไหนครับ ผมเฝ้าข้างในที่ผมก็เลยทาแป้งมาเลยครับแต่มาครับ
โอ้จี๊ดเลยกูจี๊ดจี๊ดจี๊ดเลย คัดคัดไม่ถ่ายแล้ว
มาแล้วพ่อจะไปใส่ครับ
กูไปขำก่อนแล้วเนี่ย
โอ้ย เอ้าจังซี่ก็ได้บ่เดี๋ยวนี้ทาแป้งมานี่ เพื่อ